ปวดหัวเข่าปวดตามตัวค่ะ
เป็นไรเล่า
ปวดขาปวดแข้งนี่ค่ะ
นั่งชิดๆกันเลย เออพอแล้วนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูยกไม้เดี๋ยวผมน้ำมนต์ให้ก่อนนะ
ค่ะ
เดิน
ดีอยู่ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80ค่ะ
เออมาขอพร อ่ะเริ่มมาเริ่มมา เออขวาขวาเอากลางๆเลย เริ่มอีกเออเออมาอีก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  ไปไงไปไง เอาละ เราจะส่ง เครื่องบินรบพุ่งออกไปแล้ว เป้าหมายได้ นู่นไปหาที่แท้ ส่งเครื่องบินรบไปแล้ว
ปลายเท้าเลยเนี่ยปลายเท้า
ลบ ลบโดนไหมคำว่าลบอะเครื่องบินลบโดนไหม
ไม่รู้
อ้าวขออนุญาตลงไปเวียทานนะ เคาะแล้วนะ
ค่ะ
เป็นไรมาตอนก่อนเป็นไรมา
ปวดหัวเข่าค่ะ
โอเคเสกกันนะ
จ้ะ
เสกทั้งตัวแล้ว นี่ไปทำสักคนละ200ก็ดีนะ
ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอะวัดไหนก็ได้ชำระหนี้สงฆ์ไป
ค่ะ
ใกล้บ้านก็มีเยอะแยะวัดเดินเลย เป็นไง ลงยัง
ดี ดีขึ้นค่ะ
0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
90%ค่ะ
ฮะ
90%ค่ะ
แล้ว10%ไปไหนอะ ฮะฝากไว้ก่อนใช่ไหม
จ้ะ
เอออ่ะ เอา ไหลต่อ